สวัสดีค่ะ show host คิมรานาค่ะ ฉันก็เป็นคนหนึ่งที่สงสัยเกี่ยวกับการดูแลหน้าแบบวันละแผ่น แล้วฉันก็เป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายมากด้วย เวลาที่เราพูดถึงมาสก์ก็จะคิดว่าต้องใช้ก่อนวันที่มีนัดสำคัญ หรือเวลาที่อยากให้ผิวดีแต่งหน้าติดสวย วันนี้เรามีสินค้าที่จะทำลายความคิดแบบเดิมๆนั้นค่ะ นั่นก็คือสินค้าใหม่ที่กำลังจะวางจำหน่าย อะโทมี่ Daily Expert Mask นั่นเองค่ะ เวลาพูดถึงมาสก์มีบางครั้งที่เราบำรุงฉ่ำมาก แต่เวลาแต่งหน้าก็ยังหลุดง่าย แต่ตัวนี้จะดูแลผิวหน้าอย่างเบาสบาย แล้วก็ยังดูแลปัญหาผิว และใช้วัตถุดิบที่ปลอดภัยอีกด้วยค่ะ การดูแลผิวนี่สำคัญมากนะคะ เรามักพูดกันว่าถ้าเราไม่ดูแลผิวในช่วงหน้าร้อนหน้าก็จะแก่ค่ะ อยากจะไปเจอผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนัง แต่ก็ต้องเสียเวลาเสียค่าใช้จ่ายเยอะ มีอะไรที่จะตอบโจทย์นี้ได้บ้างนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นมาลองใช้อะโทมี่ดูสิคะ เดี๋ยวฉันจะบอกเหตุผลที่ฉันกลายเป็นแฟนคลับอะโทมี่ให้ฟังค่ะ อย่างแรกคือการอัปเกรดผลิตภัณฑ์ใหม่ ลองฟังเพลงดูค่ะ เติมน้ำเมื่อผิวแห้ง เติมความฉ่ำเมื่อผิวคล้ำ เติมความแต่งตึงเมื่อผิวพังให้ปังๆทุกวันกับอะโทมี่ <laughs> เพลงฟังดูแห้งๆเหรอคะ สูตรเติมความชุ่มชื้นที่มีระบบล็อกความชุ่มชื้น ห้า ชั้นอย่างสูตร Moisturizing แล้วก็สูตร Brightening เติมผิวให้ฉ่ำวาวจากผิวชั้นใน และสูตรที่จะเติมอาหารผิวให้ผิวยืดหยุ่นเต่งตึงอย่างสูตร Firming ค่ะ สามารถเลือกได้ สาม สูตรเลยละค่ะ ทุกคนต้องชอบแน่ๆ เหนือสิ่งอื่นใด ทุกคนเห็นชีตมาสก์ไหมคะ ใหญ่มากค่ะ มีดีไซน์มาให้เหมาะสมกับใบหน้าของคนเอเชียเลย จัดมาให้พอดีเลยค่ะ สามีฉันที่หน้าใหญ่ก็ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ แล้วลูกๆที่กังวลเรื่องผิวก็สามารถใช้ตัวนี้ได้ทุกวันเลยเลยค่ะ ถ้าคิดว่านี่คือราคาที่ทุกคนในครอบครัวสามารถใช้ได้ทุกวัน คงคิดกันเลยใช่ไหมคะว่า ราคามันดีมากๆ เรามาดูวัตถุดิบของแผ่นมาสก์กันค่ะ เส้นใยเทนเซนและคูปราที่ใช้ในมาสก์ราคาถูก จริง ๆ ก็ดีค่ะ แต่ความสามารถในการดูดซึมสารอาจจะไม่ดีพอ ถ้าอย่างนั้นลืมไปได้เลยค่ะ วัตถุดิบเส้นใยคูปราที่ใช้ในมาสก์ราคาแพง เส้นใยสาหร่ายทะเลธรรมชาติที่มีความชุ่มชื้นสูง รวมถึงเส้นใยไผ่และเส้นใยเทนเซลด้วยค่ะ วัตถุดิบของแผ่นมาสก์ที่ผลิตมาให้ได้ประสิทธิภาพที่ดีและเหมาะสมกับผิวที่สุด แผ่นมาสก์ที่เป็นนวัตกรรมใหม่ของอะโทมี่เลยค่ะ มีชื่อว่า Seaweed Expert Sheet ค่ะ ความสามารถในการดูดซึมสารเลิศไม่เหมือนใครค่ะทำไมถึงสำคัญเหรอคะ การเพิ่มปริมาณ essence จาก ยี่สิบ กรัมเป็น ยี่สิบสี่ กรัมมันก็ดีนะคะ แต่การจะส่งสารบำรุงเหล่านี้ไปบนใบหน้าของพวกเรา แผ่นมาสก์จะต้องเป็นคนช่วยนะคะ แล้วเมือกที่มาจากมาสก์ของเราจะมีความหนืด ลองดูด้วยตาของคุณเองสิคะ มันช่วยทำให้มาสก์ติดหน้าเราแน่นขึ้น แค่แผ่นมาสก์ธรรมชาติก็ทำให้ส่งสารได้มากขึ้น เพราะความสามารถในการดูดซึมค่ะ แผ่นมาสก์นี้ไม่ใช่แผ่นมาสก์ธรรมดาธรรมดาค่ะ นอกจากแผ่นมาสก์จะบางทำให้ติดผิวแน่นขึ้นแล้ว ก็ยังเติมเต็มจุดอ่อนของความแห้งของผิวใต้มาสก์หรือผิวดูดซึมสารบำรุงจากมาสก์ไม่ได้ เราก็เติมเต็มตรงจุดนี้หมดเลยค่ะ แตกต่างตั้งแต่แผ่นมาสก์นี่คือความสามารถทางเทคโนโลยีของอะโทมี่ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาดูกันทีละสูตรเลยดีไหมคะ เรามาเริ่มจากสูตร Moisturizing กันค่ะ พิเศษกว่ามาสก์อื่นๆมาก เพราะมันชุ่มชื้นไปจนถึงเช้าอีกวันเลยละค่ะ กรอบนอกนุ่มใน เอ๊ะ นี่มันหมูทอดหรือเปล่านะ <laughs> ความชุ่มชื้นจากข้างในมันเอ่อล้นขึ้นมาเลยค่ะ ถ้าอยากให้ผิวชุ่มชื้นไปถึงผิวชั้นใน ก็จะต้องลองตัวนี้เลยค่ะ ส่วนประกอบที่อยู่ในนี้ก็แตกต่างแล้วค่ะ อย่างแรก สูตรนี้ประกอบด้วยสารที่ให้ความชุ่มชื้นจากธรรมชาติ อย่าง Moisture Surge Complex สิ่งที่เรียกว่าเบต้ากลูแคนนั้นเป็นพอลิแซคคารายด์ชนิดหนึ่งที่อยู่ในเห็ดและธัญพืชทำหน้าที่สร้างกำแพงเซลล์ค่ะ พูดง่ายๆ ว่าเป็นการเติมพลังให้ผิวค่ะ เพิ่มพลังในการปกป้องผิวจากปัจจัยภายนอก ซึ่งเส้นใยอาหารในส่วนนี้จัดเต็มไว้ในมาสก์เลยค่ะ และสิ่งที่ขาดไม่ได้ในสูตร Moisturizing นั่นก็คือกรดไฮยาลูโรนิกที่อัดแน่นในมาสก์ค่ะ ตัวนี้แตกต่างตั้งแต่ base ค่ะ ยังไงน่ะเหรอคะ เราใช้น้ำทะเลลึกฮาวายเป็น base ฮาวายแท้ๆเลยค่ะ ทุกคนจะได้พบกับความรู้สึกดีๆ เหมือนเพิ่งกลับมาจากฮาวายเลยล่ะค่ะ ต่างตั้งแต่น้ำที่ใช้ อยากให้รู้เลยว่าสิ่งที่ใช้ก็ต่างกันแล้วล่ะค่ะ ลองสนุกกับความชุ่มชื้นที่จะฉ่ำตั้งแต่ผิวภายในสู่ภายนอกกันดูนะคะ ต่อไปเป็นสูตรที่สองที่ฉันภูมิใจนำเสนอมากค่ะ สูตร Brightening นั่นเอง เหมาะกับยุคนี้มากๆเลยค่ะ เมื่อผิวหน้าเจอกับรังสี ยู วี ทำให้สีผิวหมองคล้ำ ดูไม่สม่ำเสมอ เวลาแบบนี้เราต้องรีบดูแลค่ะ มันจะไม่ได้กระจ่างใสขึ้นทันทีในครั้งเดียว มันจะค่อยๆกระจ่างใสและดูฉ่ำวาวจากภายในค่ะ ซึ่งเหตุผลอยู่ที่ส่วนประกอบของเราค่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่ภูมิใจต้องนำเสนอค่ะ กลูตาไทโอน เอนไซม์ไทโรซิเนสจะเติมลงไปในผิวอย่างเต็มที่ ทำให้หน้ากระจ่างใสและฉ่ำวาวอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ แล้วปริมาณของวิตามินซีและวิตามินอีก็ไม่ธรรมดาเลยค่ะ ปริมาณวิตามินซีมีมากกว่าแอปเปิลถึง สองร้อย เท่า มากกว่าเลมอน ห้า เท่า และมีปริมาณวิตามินอีมากกว่ากีวีอีก ห้า เท่า จึงทำให้ผิวได้รับการฟื้นฟูให้กระจ่างใสอย่างสมดุลทั่วทั้งใบหน้า แค่นี้ยังไม่พอนะคะ เราจะต้องดูสารสกัดสองตัวนี้ให้ดีนะคะ นั่นก็คือสารสกัดจากจมูกข้าวนั่นเองค่ะ เป็นจมูกข้าวที่มาจากข้าวที่ปลูกในชังฮึง จังหวัดชลลาใต้ นำส่วนประกอบโพลีฟีนอลจากจมูกข้าว ทำให้ทุกคนรู้สึกได้เลยว่าโทนสีผิวได้ถูกฟื้นฟูตั้งแต่ผิวชั้นในเลยละค่ะ แล้วก็มีจุลินทรีย์ที่ช่วงนี้คนให้ความสนใจเยอะมากค่ะ และยังมีสารสกัดจากจุลินทรีย์บิฟิต้าทำให้ผิวแข็งแรงขึ้น ถ้าอยากให้ผิวแข็งแรงขึ้นในช่วงนี้ สูตร Brightening จะช่วยแก้ปัญหานี้ให้ทุกคนค่ะ และมาถึงสูตรสุดท้ายสูตรที่สามแล้วค่ะ หนุ่มสาวอายุขึ้นเลขสี่ ห้า หกต้องดูดีๆนะคะ สูตร Firming ค่ะ สารบำรุงในสูตร Firming นี้ไม่ธรรมดาเลยค่ะ โอลิโกเปปไทด์วันเป็นเปปไทด์ที่มีกรดอะมิโนที่ชื่อว่าไลซีน ไกลซีน และฮิสทิดีน จะช่วยเพิ่มความกระชับแต่งตึงให้ผิว ฟื้นฟูผิวในส่วนที่มีริ้วรอยค่ะ ถ้าพูดถึงคอลลาเจนล่ะคะ ไม่ได้มีแค่บนเส้นผมนะคะ แต่คอลลาเจนเป็นส่วนประกอบหลักของการรวมกลุ่มเซลล์ของร่างกาย เราทั้งทานทั้งทา และในมาส์กสูตรนี้ก็มีคอลลาเจนค่ะ จะช่วยคงความแต่งตึงให้กับผิว คอลลาเจนนี้ช่วยเรื่องความชุ่มชื้นความแต่งตึงและความยืดหยุ่นค่ะ ทุกคนจะได้รู้สึกว่าหน้าดูอ่อนเยาว์ลงค่ะ และยังมีคอมบูชาที่กำลังเป็นที่นิยมในช่วงนี้อีกด้วยค่ะ นักแสดงชื่อดังอย่างมิรันดาเคอร์ อแมนดาไซเฟรด ทั้งนักแสดงทั้งนักร้องต่างก็พากันโพสต์ลงโซเชียลค่ะ คอมบูชาที่ต้องถือไปไหนมาไหนด้วย เหมือนเรานำชาตัวนี้มาทาบนใบหน้า และทุกคนจะสัมผัสถึงความเต่งตึงที่เปลี่ยนไปอย่างสมบูรณ์แบบเลยล่ะค่ะ นี่ฉันเมาเพลินจนลืมดูเวลาไปเลยล่ะค่ะ หวังว่าฉันจะส่งต่อความดีงามของมาสก์นี้ถึงทุกคนได้นะคะ มีคำหนึ่งที่ฉันชอบมากๆค่ะ ความสม่ำเสมอในทุกๆวันจะเปลี่ยนชีวิตคุณค่ะ ฉันคิดว่าการเปลี่ยนแปลงในทุกๆวันของทุกคนจะกลายเป็นพลังให้กับธุรกิจของทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนสัมผัสถึงความเปลี่ยนแปลงและความสนุกในทุกๆวันกับ Daily Expert Mask ค่ะ ดิฉันโชว์โฮสคิมรานาสวัสดีค่ะ